พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้อยู่กับอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับ มื้อนี้ก็ได้โอกาสขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องขึ้นมาเบิ่งเห็ดไคครับ หลังจากสองมื้อที่แล้วเฮาไปเบิ่งเห็ดไคเห็ดปวกมาครับ มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาเบิ่งเห็ดไคว่าเป็นตาคือเป็นตาหมานอยู่บ่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าสิคืออยู่บ่ครับ นี่เฮาก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายที่เฮาสิมาหาเห็ดไคแล้วครับ นี่ครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้นี่หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกแรกแหกหมานเด้อมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บเห็ดไคนำกันมื้อนี้ฮะ ดอกแรกแหกหมานลงมาก็เห็นโลด นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ขยับก่อน นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดไคพี่น้องมื้อนี้ หลังจากเฮาเก็บเห็ดปวกแล้ว มื้อนี้เฮาขึ้นมา มาเบิ่งเห็ดไคกัน เป็นตาหมานเป็นตาคืออยู่บ่พี่น้อง ไปมาลุ้นนำกัน มาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดไคนำกัน หลังจากเฮาเก็บเห็ดไคมาพี่น้อง ย่างมาเห็นเห็ดปวกสามดอกนี่ครับ นี่ครับ เห็ดปวกสามดอก เห็ดปวกน้อย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาคืออยู่บ่ มื้อนี้ว่าสิมาเก็บเห็ดไค เบิ่งแล้วคือได้เห็ดปวกแล้ว ไปมาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้อง อ้าว อันนี้ก็เป็นเห็ดดำพี่น้อง นี่เห็ดดำ ยังพอได้เก็บอยู่ เห็ดดำก็ได้จ้ะ เห็นดอกหนึ่งแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง พอดีงามเลยเห็ดดำก็ได้ ว่ามาเบิ่งเห็ดไคได้มื้อนี้ นี่ก็เห็ดดำอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ถ้ากินเนาะนี่ นี่ครับ นี่ก็เห็ดดำอีกดอกหนึ่ง เก็บมื้อนี้ นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่ง เห็ดดำคือกันอันนี้ นี่ครับ พอดีงามๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งหาเบิ่งเห็ดไค จักสิเป็นตาคือบ่คือ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง มาเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่อีกสองดอกครับ เห็ดไคก็ได้ นี่ครับพี่น้อง เห็ดไคอีกสองดอกครับ นี่อีกดอกหนึ่ง หลังจากเฮาเก็บหมู่เมื่อกี้มา เฮาก็มาเห็นอยู่นี่อีกสองดอกครับ ดอกที่สามนี่เอาบ่ได้ เฒ่าแล้ว ไป บัดนี้ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นตาคืออยู่บ่มื้อนี้ เป็นตาคืออยู่บ่มื้อนี้ นี่ก็เฮาลงมาก็ได้ไกลพอสมควรแล้ว ยังบ่ได้เห็ดปานใดพี่น้อง นี่ครับ ผลงานนะ ลงมามื้อนี้ นี่ครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน นี่เฮาลงมาเฮาก็เห็นเลยสองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างมาจากหั้นเฮาก็เห็นแล้วสองดอก ดอกนี้สิเอาได้อยู่บ่ โอ้ คืออยู่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่เด้อมื้อนี้ นะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันบาดนี้ นะ เป็นตาคือเป็นตาหมานอยู่บ่ครับ นี่ครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดไข่นี่ฮะ พอดีงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกนี่ นี่ครับ เห็ดไข่แล้วครับพี่น้อง กับนี่อีกครับ ใส่กระยังก่อนบัดนี้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็ดไข่ครับ ไปเก็บ ไปเบิ่ง ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้อง อ้าว ทุกคน นี่อีกครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ แล้วก็นี่อีกครับ โอ้ย สองดอก สองดอกครับ ดอกที่สามเอาบ่ได้ครับ เฒ่า นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง โอ้ หมานแล้ว หมานแล้วมื้อนี้ เก็บเห็ดไข่แล้วก็แนมมาเห็นเห็ดขาวดินครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดขาวดินครับ นี่ครับ เห็นเห็ดขาวดินนำก็เลยเก็บเอา นะ บัดนี้ คืออยู่ คืออยู่ พอได้อยู่พี่น้อง หาไปเบิ่งอีก ไปลุ้นนำกันอีกพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกนี่ นะ พอเอาได้อยู่ดอก ได้อีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ นะ บัดนี้ไปหาต่อครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ไปลุ้นนำกันว่าเป็นตาคืออยู่บ่ นะ ไปหาต่อบัดนี้ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ ทุกผู้ทุกคนครับ นี่ฮะ เห็ดไข่เด้อ อันนี้ก็ได้ ดอกใหญ่เต็มพิกัดขนาดเลยอันนี้ โอ้ คือแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันอีกบาดนี้ ไปหาใหม่ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกน้อยกำลังออกดอกนี่ก็ได้ นี่ครับ กำลังออกดอกนี่พี่น้อง โอ้ ได้ดอกนี่งามขนาดเลยบัดนี้ นี่อีกสองดอกครับ เห็นอีกแล้วครับ นี่ โอ้ย คักแต่ดอกนี่พี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่งดูนี่ โอ้ย มีดอกงามๆเลยมื้อนี้ หมู่นี่คือมีแต่ดอกงามๆแท้ ป๊าดโธ่ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้อง ว่าเป็นตาคือเป็นตาหมานอีกอยู่บ่ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย เฒ่าแล้วดอกนี่ โอ้ย เฒ่าแฮงแล้ว โอ้ย เอาบ่ได้นะ ไว้เป็นเชื้อซะ นะ บัดนี้เฮาไปเบิ่งไปลุ้นนำกันไม้ใหม่ เป็นตาคืออยู่บ่มื้อนี้ เห็นอีกแล้วครับ นี่ครับ สองดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ อีกสองดอก นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย สองดอก ดอกใหญ่กับดอกน้อย มาโถ ไปบัดนี้ หาต่อบัดนี้ โอ้ย เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ดอกนี่คือ โอ้ย งามคักงามแน่แท้ เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกนี่ ป๊าดโถ โถ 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 โอ้ย คักแท้คักแท้บาดนี่ เห็นอีกแล้วครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย นี่ เห็ดไข่ครับ อันนี้ก็ได้ โอ้ย ไป บัดนี้ไปลุ้นเบิ่งนำกันอีก เห็นอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี่ คักแท้เฮ้ย นี่ครับ โอ้ย พิลึกแล้วดอกนี่ก็ได้ งามแท้เฮ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาเบิ่งนำกัน มาเก็บนำกันเด้อ เก็บเห็ดไข่กัน หาไม้ใหม่ต่อบัดนี้ อ้าว นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งดูนี่ ป๊าด ดอกนี่ใหญ่บานเพอเวอร์อยู่เฮ้ย ป๊าดโถ มีแต่มด ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เก็บบาดนี้ เห็นหม่องละดอกนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็ดออก เห็ดบ่ค่อยออก มีแต่เห็ดไข่ นะ ไปลุ้นไปเบิ่งไม้ใหม่นำกัน หาไปเรื่อยๆ จักสิเป็นตาคืออยู่บ่ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ บรรยากาศที่เฮามามื้อนี้ครับ นี่ครับ คนละพื้นที่ที่เฮาเคยหาประจำ มื้อนี้มาก็ได้ บ่เคยมา แต่หัดมาเบิ่ง นี่ครับ ไปลุ้นมอง ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นตาคืออยู่บ่มื้อนี้ ไปพี่น้อง นี่ก็เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดไข่ฮะ นี่ มันถืกแดดหลายมันเลยเหี่ยวครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ฝนเซาตกนำสองมื้อหนึ่งก็ได้ แดด โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นตาเอาได้อยู่บ่ นะ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันบัดนี้ ไปลุ้นนำกันว่าสิเป็นตาคืออยู่บ่ มาฮอดไม้นี่ ไม้ใหม่ยังบ่เคยมาจักเทื่อไม้นี่ครับ นี่เฮาก็เห็นอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกนี่ก็ได้พี่น้อง มันถืกแดดหลาย มันออกแล้วมันถืกแดด มันแห้ง มันเลยเป็นแบบนี้ครับ นะ บัดนี้ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าเป็นตาคืออยู่บ่ มาไม้นี่ก็ได้ นะ นี่ครับ เป็นพื้นที่ที่เฮาสิหาอยู่ตอนนี้ครับ เห็นอีกแล้วครับ นี่ครับ ดอกนี้ก็คือกันฮะ นี่ครับ โอ้ย จะเอาได้อยู่บ่พี่น้อง บ่เอาดีกว่าดอกนี้ เอาไว้เป็นเชื้อเสีย เอาบ่เอาดอกนี้ นี่ดอกนี้ครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกนี่เรางามแท้นี่ นี่ครับ โอ้ย คักแท้ดอกนี่ ไปบัดนี้ไปลุ้นต่ออีก เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอกครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกนี่ก็ได้ ดอกน้อยนะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ มันสิบ่ได้ก็ได้อยู่ ไม้นี่ก็ได้ บ่เคยมานำเขาจักเทื่อ จะหามามื้อนี้แหละครับ นี่อีกครับ นี่อีก โอ้ย เห็นละสามดอกพี่น้องนี่ ดอกพอดีงามๆเลยสามดอกนี่ โอ้ คือแล้ว คือแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ คือแล้ว คือแล้วบาดนี้ โอ้ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันอีกบาดนี้ โอ้ นี่ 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 เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ เฮ้ย ว่าแต่สิบ่แม่น นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งฮะ โอ้ย เห็นอีกแล้วบาดนี้ โอ้ย พอดีเลยดอกนี้ ได้การ ได้การพี่น้องนี่ครับ ไปบัดนี้ไปลุ้น ผมก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์มา ขอขอบคุณหลายๆที่ให้คำแนะนำและขอบคุณหลายๆสำหรับทุกผู้ทุกคนที่ติดตามครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมบ่าวซิดผู้นี้ครับ คลิปหน้าว่ากัน เจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ